นี่คือไอ้ รังมิ่มนะครับ ก็คือ รังมิ่มที่ผมเอามานะครับ นี่นะ ส่วนที่เอาของผึ้งก็คือตรงหัวน้ำที่บีบแล้วนะเป็น ขี้มันเหนียวๆนะครับ นั่นแหละเราเอาจุดเราเอาจุดนั้นละมา แล้วก็มาลนไฟ นี่ เนี่ย แล้วมันก็จะเหนียวนะครับ ไปดูขั้นตอนการใส่นะครับ ว่าใส่เพื่ออะไร ใส่เพราะอะไรนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ มันก็ไม่สมบูรณ์แบบกับกับดัก Skylab นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เชือกมันบิด มันไม่แข็งตัวเหมือนพวกลวดสลิงนะครับ ไปชมกันเลยครับ